พ่อค้าวันนี้มีผักอะไรมาบ้าง
อืมเออ เรามีแครอทนะ
ขอเลือกแครอทหน่อย
เรามีคะน้านะ
ขอเลือกคะน้าหน่อย
เรามีผักกาดนะ
ขอเลือกผักกาดหน่อย
เรามีมะระนะ
ขอเลือกมะระหน่อย
เลือกแล้วอย่าวางมะระที่เดิมได้ไหม
ทำไมล่ะ
เลือกแล้วช่วยเป็นทิศมะระให้หน่อย
ทำไมล่ะ
เพราะอยากให้เธอหันมาระเราหน่อย หันมาระเราหน่อย เรามีแครอทนะ
ขอเลือกแครอทหน่อย
เรามีคะน้านะ
พ่อค้าวันนี้มีผักอะไรมาบ้าง
อืมเออ เรามีแครอทนะ
ขอเลือกแครอทหน่อย
เรามีคะน้านะ
ขอเลือกคะน้าหน่อย
เรามีผักกาดนะ
ขอเลือกผักกาดหน่อย
เรามีมะระนะ
ขอเลือกมะระหน่อย
เลือกแล้วอย่าวางมะระที่เดิมได้ไหม
ทำไมล่ะ
เลือกแล้วช่วยเป็นทิศมะระให้หน่อย
ทำไมล่ะ
เพราะอยากให้เธอหันมาระเราหน่อย หันมาระเราหน่อย เรามีแครอทนะ
ขอเลือกแครอทหน่อย
เรามี
พ่อค้าวันนี้มีผักอะไรมาบ้าง
อืมเออ เรามีแครอทนะ
ขอเลือกแครอทหน่อย
เรามีคะน้านะ
ขอเลือกคะน้าหน่อย
เรามีผักกาดนะ
ขอเลือกผักกาดหน่อย
เรามีมะระนะ
ขอเลือกมะระหน่อย
เลือกแล้วอย่าวางมะระที่เดิมได้ไหม
ทำไมล่ะ
เลือกแล้วช่วยเป็นทิศมะระให้หน่อย
ทำไมล่ะ
เพราะอยากให้เธอหันมาระเราหน่อย หันมาระเราหน่อย เรามีแครอทนะ
ขอเลือกแครอทหน่อย
เรามีคะน้านะ
ขอเลือกคะน้าหน่อย
เรามีผักกาดนะ
ขอเลือกผักกาดหน่อย
เรามีมะระนะ
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะคะ
วิธีการก็คือ เข้าไปที่ช่อง The Inner Studio กดติดตามสีแดง กดกระดิ่ง เลือกทั้งหมด
เพียงเท่านี้ก็จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเรากันแล้วนะคะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบา ย
เรามีแครอทนะ
ขึ้นชนจ้า
ขอเลือกแครอทหน่อย
เรามีคะน้านะ
ขอเลือกคะน้าหน่อย
เรามีผักกาดนะ
ขอเลือกผักกาดหน่อย